โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม EA Sport FC ยี่สิบหก บนเครื่อง Nintendo Switch OLED นะหรือว่า Nintendo Switch หนึ่ง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนขอมานะครับว่าพี่เล่นเป็นไงบ้างบนเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบก็ผมบอกเลยนะครับมันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส อยู่แล้วขนาดอ่า for Nintendo Switch สอง เนี่ยยังได้ สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกันแต่ว่า อ่า for Nintendo Nintendo Switch สอง เนี่ยเขาจะสามารถที่รันในกราฟิกได้เยอะกว่าได้ดีกว่านะท่านผู้ชมนะเขาพูดว่ากราฟิกจัดเต็มกว่าภาคอ่ากว่าเจ้าตัวปกตินะหรือพูดง่ายๆนะครับถ้าซื้อแบบตลับมานะตลับ Nintendo Switch หนึ่งนะที่ไม่มี Nintendo Switch สอง มันสามารถเล่นได้ทั้งคู่แหละเสียบตลับเล่นได้ทั้งคู่แต่มันจะรันอยู่แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็กราฟิกเป็นระดับต่ำสุดของ Nintendo นะแต่ถ้าซื้อแบบ for Nintendo Switch สอง เนี่ยกราฟิกมันจะแบบปรับได้สูงสุดเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าแต่ว่าก็รัน สามสิบ เอฟ พี เอส เท่ากันนะครับเกมนี้เล่นได้สูงสุดถึงสี่คนนะท่านผู้ชมผมพูดเลยนะครับเล่นได้สูงสุดถึงสี่คนอ่าประมาณนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับท่านผู้ชมนะว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวผมลอง ลองดูก่อนอ่า setting อ่า game setting นะครับ ดูนะก็ไม่มีให้ปรับ เอฟ พี เอส นะไม่มีให้ปรับ เอฟ พี เอส นะครับนี่เราก็ custom game type ได้ competition mode อ่า อ่า Anthonic ได้นะท่านผู้ชมนะ slower นี่อ่าผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ competition นะไอ้ competitive แล้วกันนะท่านผู้ชมนะอ่า classic high experience โอเค แล้วก็ในส่วนของอ่า audio เดี๋ยวผมขอมาปรับก่อน อี เอ Music Room โอเคประมาณนั้นแหละอ่ามีแค่นั้นแหละเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ โอเคย้อนออกมาครับ ก็แล้วแน่สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิมนะฮะหลายคนถามพี่ Manager Career แม่งค้างหรือเปล่าลองเข้าให้ดูนะ ที่ออฟไลน์ แบบอ่า Origin Original นะ First New Season อ่ะลองดู โอเคหน้านี้เข้าได้นะครับเข้าได้ปกตินะแต่ผมไม่เข้าไปลึกนะเพราะผมเล่นโหมดนี้ไม่เป็นนะครับ อืมก็ราคาตัวเครื่องถูกแล้วนะท่านผู้ชมนะผมมาเล่นแบบ kick off แล้วกันนะราคาตัวเครื่องถูกมากนะครับตัวนี้นะครับประมาณเจ็ดถึงแปดพันบาทนะมือหนึ่งนะครับมือสองประมาณหก หกถึงเจ็ดพันบาทแล้วนะท่านผู้ชมนะเออประมาณนั้นเลยนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ส่วนตัวแผ่นก็ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะสำหรับ Nintendo Switch หนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็เสียบได้ใน Nintendo Switch สอง เหมือนกันนะครับส่วนแผ่น Nintendo Switch สองอยู่ประมาณ สองพัน หน่อยๆนะแต่ผมบอกเลยซื้อแบบหนึ่งดีกว่านะไปเสียบนะครับแล้วก็ไปซื้อแพ็คอัปเกรดอีกสิบดอลนะคุ้มกว่าไปซื้อแบบแผ่นสองมาเลยนะเพราะว่าซื้อแบบแผ่นสองกราฟิกมันก็ไม่ได้จัดเต็มนะ ซื้อแบบแผ่นเนี่ยมันไปขายต่อได้นะครับอืมผมแนะนำนะอืมนี่มันก็จะมีให้เลือกนะครับ competition อ่า competitive gameplay กับอ่าอะไรนะ โอ Iconic นะ gameplay นะครับ ก็ถ้าเล่นแบบสมจริงก็เอาฝั่งขวานะ มันเหมาะสำหรับเล่น kick off นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเล่นเร็วเล่นแบบออฟออฟไลน์นะครับ เล่นแบบเอ่อเล่นกับเพื่อนที่เจอกันสองปะทะสองเนี่ยสี่ปะทะสี่อะไรพวกนี้ก็อันนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเล่นเน้นเน้นเล่นออนไลน์ก็อันนี้นะท่านผู้ชมนะ Competitive ผมแนะนำ Competitive นะถ้าออฟไลน์ก็กดนี่ไปเลยนะครับ ไปคนดูอ่า classic match นะครับหวานเจี๊ยบ โอเค สตาร์ทเลยครับ ลุย มาดูกันสิว่าเป็นไง กราฟิกผมบอกเลยกากลง หมายถึงว่ากากลงกว่า Nintendo Switch หนึ่ง แน่นอนไอ้ Nintendo Switch สอง แน่นอนนะครับ เพราะว่ากราฟิกมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องตกกระจายไปเด้อ นี่ cutscene ก็จะเห็นไหม แค่ข้างหลังก็นั่นแล้ว cutscene ก็ต่างกันแล้วนะ
Warm welcome, everyone. We're live here today at the Etihad Stadium.
มันไม่ได้มีแบบ cutscene แบบ Nintendo Switch สอง
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by the ever-knowledgeable Stuart Robson.
นะครับที่แบบ เห็นแจ๋วๆอะไรเงี้ย จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ
And a live game from the Premier League on the way.
เพื่อที่แบบว่าลดภาระเครื่อง
It's Manchester City, and they take on Manchester United.
ลงนะ
Well, a quick start to the game is all important here today, and I'm sure both managers will have drilled that into the players.
นี่ดู กอง เชียร์กูนึกว่าไมครับ
But they also have to play with composure and a tactical understanding.
แจ๋ว หัวเหลี่ยม ปัดเลย
It should be a good game.
แต่เขา optimize มาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละคนดู ก็น่าจะ สามสิบ เอฟ พี เอส นะในส่วนของ cutscene นะครับ
We know how difficult it can be to stop Erling Haaland when he's on his top form.
แต่บอกเลยเล่นบน Nintendo นี่ถึกนะ
What are we expecting to see from him today?
แบตถึกนะ ครับต้องยอมรับเขาด้วย
Well, let's just say he's a handful. He's certainly strong and powerful, which will be hard to contain if he plays well today.
โอเค มาเลยพี่ ผมพร้อมเตะแล้วย่อเออผมลืมปรับภาพแบบ dynamic ผมต้องไปปรับภาพนิดนึง มุมกล้อง มุมกล้อง ผมจะกลับไปปรับแบบ dynamic นะ อ่า อันไหนนะ game setting อ่า อันนี้ Camera โอเค Broadcast Pro End to End Dynamic อ่า ปรับเป็น Dynamic นะ มันจะแบบ มันจะปรับให้เองนะครับ เวลาแบบซูมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค นี่ Custom เราปรับได้อย่างงี้ อ่า ไอพวกแบบ อันนี้ ซี พี ยู ความเก่ง ซี พี ยู นี่ปรับแบบ Dynamic ก็ได้นะ Custom อย่างนี้ก็ได้นะ Tactical นะ ผมปรับแบบ Dynamic แล้วกัน ให้มันปรับเองครับ ให้มันแบบ ให้มันเก่งเท่าเราอ่ะ มันจะคำนวณดูว่าเราเล่นเก่งขนาดไหน นี่มาแล้วนะครับคนดู สวยไป นี่ สามสิบ เอฟ พี เอส
It's the kick-off and the match begins.
แต่ผมมองว่าแม่งลื่นกว่า Nintendo Switch สองว่ะ ถ้าเล่นแบบเนี้ย ถึงภาพมันจะดูกากลงแต่
This is the Manchester City starting eleven.
เป็นสามสิบ เอฟ พี เอส ที่แบบ ก็ถือว่ายังดี
Ederson is between the posts.
ไอ้ตอนนั้นมันเหมือน
Josko Gvardiol plays alongside Ruben Dias in central defence.
เหมือน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ สี่เลยว่ะคนดู ต้องรอ patch อัปเดตนะ
Phil Foden plays alongside Rodri in the middle of the park.
สวย ไหม สับเลย เรียบร้อยครับ
Oh, it's in! An early opener to get the game going.
ไอ้นี่ดู smooth กว่า ถ้าถามผมนะ ไอ้นี่ดู smooth กว่า
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and his movement's so clever.
เนี่ย อันนี้ดู smooth กว่า
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
แล้วก็มัน ไม่มีแบบอ่า Dynamic Pro พวก
Smash it as hard as possible.
พี โอวี
What a good goal.
ให้ดูเหมือนอ่าตัว Nintendo Switch สองนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฮไลท์ปกติเลย นี่ ไม่มีแบบ point of view การคำนวณมุมเตะอะไรเงี้ย damage การเตะแต่ละตัวรวบรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ cutscene แบบอ่าสโมสรอะไรเงี้ย cutscene แบบดูแบบสนาม เตะอะไรเงี้ยไม่มี
With Manchester United keen to react to that setback.
สวย ฮึบมาดิ สับอีกรอบนึงครับ
Great chance here.
เรียบร้อย ทำไมมันยิงง่ายจังวะ
And they've got another. What a superb start this is.
นี่นะฮะแก้วแก้วแก้วเพื่อน
Well, I have to say, this is a really good goal.
เราเล่นแบบ อ่าคอม
Skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
competitive ด้วยนะมัน movement มันจะไวกว่าเจ้าตัว
Excellent stuff from him.
อ่าแอนโทนิกนะท่านผู้ชมนะแอนโทนิกอันนี้ผมอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะครับ
So it's two nil as the ball gets rolling again.
สวย หาเล่นเราเข้าแล้วฟึบเข้าบอลเรียบร้อยอุ้ยมันปรับบอทนี่ไงบอทบอทเป็น semi-pro นะบอทจะฉลาดขึ้นนะท่านผู้ชมนะมีการปรับของบอทแบบสวยมา
Foden. What a chance here.
นี่เนี่ยโอ้โหเลาะมุมตลอดเลยอ่ะ
Oh, wow. One, two, now three goals scored in triple quick time.
โหเตะเตะง่ายนะเนี่ยเตะเข้าง่ายมากเลยนะดูนะเออเตะเข้าง่ายเหมือนอะไรฮิก
Well, he puts it away really well, as you can see, but you'd expect him to score from that range, but they all count.
อื้อซื้อเข้ามุมง่ายๆเลยนะฮะแจ๋วเลยเพื่อนอันนี้คือ cutscene กันนะครับแต่ผมบอกว่า Nintendo มันดู smooth กว่าว่ะดู smooth กว่า
The game gets going again with Manchester City starting to run away with this.
มาอุ้ยอ่ะเรียบร้อยสวยส่งครับเรียบร้อยอุ้ยแย่งอือวิ่งตัดไม่ได้วิ่งตัดช้าเกิน
Fernandez.
เรียบร้อยครับอย่างนี้ต้องวิ่งออกมารับรูปเลยนะ
That's a good pass.
สวย
Just needs the composure now.
วี
Oh, excellent save. Superb reflexes.
นี่มีความแบบเป็นมุมแบบมุมกว้างนะมุมไว อ่า โอเค ฟึบ สวย
It's put into the middle.
อุ้ย นี่แน่ สวยแจ๋วเลยครับเพื่อน
City have possession again.
ฟึบ
Some contact there, but advantage played.
สวยเพื่อน ตรง
And they might be in. Foden, he's in here.
เออ โอ้โห
Oh, terrific save.
โกมัน เหนียวขึ้นอยู่นะ พอมันปรับ
Yeah, that's really good goalkeeping. Just made himself so hard to beat there.
มันปรับ แบบอันนี้ใหม่นะ มันปรับเป็น semi-pro นะ โกถือว่าเหนียวใช้ได้ เก๋วเลย เออ smooth ขึ้นสว่างขึ้นนะ เออผมทำไมผมกลับรู้สึกชอบวะ เนี่ยทำไมผมกลับรู้สึกชอบวะ บน Nintendo Switch หนึ่งเนี่ย
Well, maybe he was distracted, but that's a miss.
Yeah, that was a good contest in the air. The defender just about did enough, though.
มันไม่ต้องมีเฉดสีอะไรมากนะ เรื่องแบบแสงอะไรพวกเนี้ย มันเลยแบบมองเห็นง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สวย
Omar Marmoush. Foden.
สับเลย
Secure hands, calmly taken.
มันไม่มี ทางเข้าอยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วจะเตะไปเมื่อกี้ เอสเลย รอดูก่อนครับ โบ๊ะ สวย
Now, this has to be.
อือหือ นี่แน่ อุ้ย
And the flag's up, offside.
Well, he needs to be more aware there. He didn't work hard enough to stay onside.
ออกเส้นออก เส้น โจ๊ะ อืม ล้ำหน้า นึกว่าออกเส้น <coughs> นี่เล่นแบบเดิมๆนะฮะ เฮ้ย อืม
And over the touchline it goes. It'll be a throw-in now. Matheus Cunha.
เออ เออ
And now it will be a United corner. And the ball comes in.
ว้าว
That's gone straight behind.
อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นแมปนี้นะ เอ้ย เป็นแมตช์นี้นะ เดี๋ยวลองจะให้ไปเล่นในส่วนของ เอ่อ คิกออฟบ้างนะท่านผู้ชมนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คิกออฟ Kick off เป็นอ่าไม่ใช่ kick off เป็น rush เออ เค โอ rush พูดผิดนะครับห้าปะทะห้านัด team match ไป let's go ก็เจ๋วอยู่นะคนดูถือว่าเออใช้ได้ใช้ได้
Howdy, everyone, and welcome. I'm Fernando Palomo.
มาแล้วครับ
Thanks for joining us here at the F C Rush Stadium. The atmosphere is electric.
คลิปเลย
We can only expect a classic. This is Rush.
สามสองหนึ่งไป
Let's get it on.
เอออึ๊บอุ้ยอันนี้ก็สว่างเกิน
Oh, tell me they're gonna do something from this position.
อุ้ย
They had nothing
อันนี้ก็สว่างจัดเลย คนดูขาวจั๊วเลย
get by, and that was defending, and well, they did. It's a great spot to put the ball.
ไปไป ไป
They're looking to build something from this one.
อืม
That's a great looking chance.
สับเลยดิครับ
Good goal!
หนึ่งศูนย์ชิวๆ
And it certainly wasted no time.
โอ้สว่างเลยว่ะแมปมันสว่างจังวะ
Underway.
ผมต้องรอแพทมันอัปเดตนะนี่อย่างนี้แมปแมปมันสว่างเกินไปอ่ะไปเลย เพี้ยน
And we're back underway here.
ฮูจ้าฮูจ้าสวย
And the other side has the ball.
เรียบร้อยครับอย่างนั้นน่ะ
Building up the play, getting the crowd.
นี่แน่อีกแมตช์หนึ่งหนึ่งสองครับอีกลูกหนึ่งแก้ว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 
Chance for the keeper. What a great finish!
ดูนะสับเลยโหโหโหโย <coughs> ไปฮะ
We're back in action. It's now two to nothing.
ฟับเรียบร้อยได้อย่างนี้
They're finding themselves in a dangerous spot.
นี่เลย อุ้ยรีบไปมาดูสับเลย
That's great work by the keeper, and on to the tiro de esquina we go.
มุมไหนมุมไหนสวยนั่น แหละ
Played in here.
อืมเอาเข้าได้ไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเอ่อตัวนี้บน Nintendo Switch นะสำหรับ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บน Nintendo Switch หนึ่ง นะครับก็
three nil.
แนะนำว่าให้ซื้อแบบแผ่นมาดีกว่านะท่านผู้ชมนะอืมเพราะมันอย่างน้อยมันก็ขายได้นะครับเรามาเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง นะคนดูบางคนอาจจะชอบ feel Nintendo Switch หนึ่ง ก็ได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส แบบนี้นะอืมก็ไม่จำเป็นต้องแบบกราฟิก Nintendo Switch สอง นะฮะประมาณนั้นเลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนั้นทั้งแผ่นแล้วก็ตัวเครื่องนะฮะไปจัดกันมาได้เลยนะครับตัวเครื่องก็อยู่ประมาณอ่า หกพัน ถึงเจ็ดเออไม่ใช่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะมือหนึ่งนะครับสำหรับ โอ แอล อี ดี ตัวนี้หน้าจอดีมากเลยนะครับส่วนแผ่นก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะผมแนะนำให้ซื้อแบบของ Nintendo Switch หนึ่งมาดีกว่านะ
People, let's get a movement. We want to see some more action.
ครับเราค่อย เราค่อยไปซื้อแพ็คอัปเกรดเอานะครับเป็น Nintendo Switch สอง นะอืมประมาณนั้นแหละสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ
They just